สุขใจทุกครั้งที่ได้มานอนที่นี่ วันนี้ก็ มา บริจาคเกล็ดเลือด กรุ๊ปบี ครั้งที่ 64 แล้ว ก็มาช่วยต่อเติมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้เลือดในหัวใจเรา ได้ไปวิ่งในหัวใจใครสักคนหนึ่ง ให้เลือดให้ชีวิต ก็จะมาช่วยเหลือต่อไปเท่าที่ เราจะมีชีวิตและกำลังร่างกายที่จะช่วยต่อเติมให้กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะ รักษาร่างกายและสภาพจิตใจให้ดีพร้อมที่จะ ช่วยเหลือให้เพื่อนได้ เกล็ดเลือดของเราได้ แข็งแรง และต่อต้านต่อ สรรพสิ่งทั้งหลายให้ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ และจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ